สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน มื้อนี้มาพ้อกับผมที่กรทั้งสองน้องนะจ๊ะคือเก่าเนาะครับเนาะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเฮ็ด ยำปลาหมึกครับยำปลาหมึก นี่ปลาหมึกแบบ กระดองหัวมันเนาะครับเนาะนี่ ปลาหมึกยักษ์เลยเนี่ยกระดองหัวปลาหมึกยักษ์เลยเนี่ยเสียมายำผมชอบกินแบบนี้เนาะครับเนาะเอาหั่นเด้อหั่นหั่นเลยหั่นเลย หั่นแล้วก็เสียไปลวก แซ่บๆยำแซ่บๆรสจัดจัด ต้มน้ำเดือดๆด้วยครับเด้อแล้วก็ลงลวกเลย มันถึงสิบ่เหนียวครับ พอดีนึกอยากแบบนี้พอดีเลยไปเจออยู่ตลาดพอดี
ทำรสจัดจัดกินนะอร่อยอร่อยนะคะ
มื้อนี้ดิ
วันนี้อาหารมื้อเย็นใช่ไหม
อาหารมื้อ มื้อเย็นนี่แหละ ฝนก็เพิ่งตกไปเหมือนกัน อากาศเย็นลงมาหน่อยนึง ก็เลยอยากกินรสจัดจัดจักหน่อย
เออเอา
บ่ได้ บ่ได้สอนเฮ็ดอาหารเด้อครับเด้อบ่ได้สอนเฮ็ดกับข้าวดอก เฮ็ดกินมื้อๆนึงเฮ็ดไปมื้อๆกินมื้อๆถ่ายลงคลิปซื่อๆ เฮ็ดเฮ็ดอันใดก็ลงคลิปอันนั้นแหละ อาหารพื้นบ้าน
โอ้น่ากินนั่นเลยเนาะ
อืม
คือชอบอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ทำแบบนี้ใช่ไหม
อืมนึกอยากครับแบบนี้ เคยซื้อหนวดเคยซื้อหนวดปลาหมึกยักษ์ยักษ์มากินแล้วนี่บ่แม่นหนวดหนวดมันอันนี้โค่นหนวดมันว่าไง โค่นหนวดมันนะ ใส่เวลาโดนเติบแล้วบ่ได้หั่นไว้ก่อน
ขมักเขม้นหน้าดูเลยเซฟ <laughs> ไหนยกนิ้วใหม่สิคะ จะทำอะไรกันต่อคะทีนี้
มาครับมาลวกปลาหมึกกันต่อ
จ้ะโอ้มา
น้ำเดือดแล้ว
จ้ะอ่ะ
เอา
ลงเลยจ้ะ
เอาลงเลยเด้อ ลวกสักพักหนึ่ง
อย่านานเด้อเหนียวนะคะ <laughs>
แต่โดนมันติด
คืออยากกินแบบนี้ค่ะแล้วก็เลยซื้อแบบนี้มากินนะคะ
ลวกโดนหลายเหนียวเกินไป
มาเจอกับกันช่องครัวเล็กๆนี่จ้ะทำกินแบบบ้านๆค่ะ อ่าช่องน้องนะจ๊ะนะจ๊ะค่ะแบบอาหารแต่ละมื้อที่เราทำกินแล้วก็ถ่ายให้ดูนะคะ เราไม่ได้สอนทำค่ะเพราะเราทำกินไปวันๆค่ะคือกินแบบบ้านๆนะคะ น่าจะได้แล้วมั้งพี่นะ จ้ะ วันนี้มากินยำปลาหมึกด้วยกันนะคะ รสจัดจัดวันนี้ฝนก็เพิ่งตก ผ่านไปเมื่อกี้ค่ะ
เอา พอแล้ว
<laughs> จ้ะเอาปิดไฟเลยค่ะ
เดี๋ยวมัน
เดี๋ยวมันเหนียวลวกนานมันจะเหนียวเป็นเป็นปลาแบบหนวด โครงของหนวดปลาหมึกใหญ่เลยพี่เอามาตั้งบนนี้เลยค่ะกระทะน่ะ
ก็บ่ให้ลวกโดนปลาหมึก
จ้ะสลัดน้ำหน่อยให้มันน้ำสลัดออกดี จ้ะ เอากระมังรองมาก่อนแล้วหยดข้างล่างค่ะพี่ <laughs> มา ลองมาเทก่อนเออ โอเคค่ะ นี่จากเครื่องยำแล้วเนาะก็ไม่มีอะไรผักก็หลังบ้านแล้วนี่แหละนี่
เอาเครื่องยำก็ปรุงรสไปแล้วเด้อครับเด้อ
<laughs> ค่ะเทเลยจ้ะ
ก็มีนี่แหละ ต้นหอมผักชีตั้งโอหอมใหญ่นี่แหละเอา
นะ
ยำเลย
ขยับไปตรงนู้นไปเอาเลยค่ะเทลงเลย พอไหมเผ็ดไหม <laughs> พอดีนะใส่เยอะเดี๋ยวเผ็ดค่ะเพราะรสก็คือว่าทำแม่บ้านปรุงไว้แล้วนะคะ แซ่บๆ <laughs> ช้อนชิมดูก็ได้พี่อ๋อ
โอ้ยโทษโอ้ยดิ้นดิ้นดิ้นขอโทษนะครับเด้อมันดิ้นออกจากกะละมัง เอาใส่เลยเนาะ นี่
จ้ะใส่เครื่องปรุงเลยจ้ะ
เครื่องปรุงเลย ใส่มือเลย
จ้ะแล้วก็ใส่เครื่องไปเลยจ้าเนาะ <laughs> วันนี้ไม่รู้จะกินอะไรแต่ก็เลยวันนี้ ไปตลาดซื้อของมาใส่ตู้เย็นก็เลยไปเจอก็เลยอยากกินค่ะก็เลยซื้อมายำหน่อยนึง
จิ้มสักหน่อยบ่
ชิมหน่อยก็ได้จ้ะพี่ เผื่อน้ำจิ้มมันเพราะว่าเรานู่นนนปุ้นช้อนอยู่เนาะ ถึงเราปรุงพอดีแล้วแต่มันก็อาจจะ อาจจะจืดเพราะว่าปลาหมึกมันดูดรสชาติไป
เอา
เผ็ดพอยัง
ขอใส่น้ำปลาสักนิดนึง โอเคแล้วล่ะ
<laughs> สีก็น่ากินนะคะดูหน้าคนทำยิ้มหน่อยเนี่ย
เอา
<laughs> ก็
โอเคเลย
ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องหน่อยนะคะเอาคุณนิกรกดไลค์ยังไงคะ
นะ
<laughs> เอาเอาใส่นี้ค่ะ
ไทยขาดหน่อยวะ
นี่แหละถาดนี่แหละอ่ะ
เอา
เดี๋ยวนี้โควิดก็รุนแรงนะคะแต่ก็ เพื่อนๆแล้วก็ ที่อยู่แต่ละที่นะคะดูแลตัวเองด้วยนะคะ ไม่ว่าตรงไหนก็อันตรายหมดนะคะโควิด เราจะผ่านมันไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะ อยู่ต่างประเทศก็ดูแลตัวเองจากอีสานอยู่กรุงเทพเนาะแต่ละจุด โอ้ได้เยอะนะเนี่ย
แดงทั่วไทยทุกวันนี้
พอแล้วพ่อล้น
โควิดแดงทั่วไทย
มันล้นก็ไม่ต้องใส่แล้วค่ะ มายก
เอา
วางไว้นั่นแหละ <laughs> นี่หั่นผักมาจ้ะเนี่ย
ด้านไหน
ยกมาสิคะมาเออนี่จ้ะจ้ะเออ
ด้านนี้บ่ เอา
นี่ผักหลังบ้านเราเนี่ยค่ะมีเนี่ยนะเออนี่จ้ะ
น่ากินบ่ครับพ่อแม่พี่น้อง
ผักหลังบ้านเราเนี่ยนี่ค่ะหน้าหน้าคนทำ
ยำปลาหมึกครับยำปลาหมึกครับ
<laughs> อ้าว
อาหารแรงมื้อนี้ครับ
จะฝากช่องทีนี้ฝากช่องให้หน่อยค่ะนิกร
เอา คลิปนี้ผมก็ขอจบไปแค่นี้นะครับเด้อถือใจก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับเด้อช่องน้องนะจ๊ะนะครับเด้อ
มากินด้วยกันนะคะ
สวัสดีครับ
จ้ะมากินด้วยกันนะคะนี่จ้ะ
ไปไปเจอกันอยู่โต๊ะครับมากินน้ำกันครับพ่อแม่พี่น้อง
นี่จ้ะ หา